สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม 2021 วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ วันที่เดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจนะ Instagram ท่านใดสนใจเสริมพลังงาน Vibration Good Vibration ดีๆ ในเรื่องความรักและด้านอื่นๆ กดติดตามได้เลยผู้อ่านจัดทำมาสำหรับ support ครอบครัวเรานะ ไม่ได้ทำเป็นการค้าบางชิ้นก็จะมีจำกัดค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง หัวข้อนี้สำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นโดยรวมนะ ไม่ใช่สำหรับคนโสด คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น หัวข้อของคุณอยู่ที่ 12 ราศี คลิป แรนดอม อื่นๆ มากมายค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมผู้ขอโทษค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ time frame คลาดเคลื่อน ขอบคุณจากใจค่ะสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดู Energy หลักกันก่อนนะ ถ้าท่านใดห่างไปนานแล้วเขาไปมีคนใหม่นะ ดูหัวข้อคนโสด ถ้าท่านใดไม่ชอบไม่ถูกใจไม่ตรงไม่ใช่ ดูหัวข้อคนโสดและหัวข้ออื่นๆนะคะ สำหรับชาว2 50 50 นะ เพราะว่าบางทีเราก็ต้องเข้าใจว่าครอบครัว Sun Moonlight นะคะ ที่ราศีเดียวกันกับคนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณนะเขาก็โดนทำร้ายจิตใจเช่นเดียวกัน ก็ระมัดระวังในการคอมเมนต์นะผู้อ่านเปิดคอมเมนต์แล้วก็ระมัดระวังนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ขอทราบพลังงานหลัก ธาตุน้ำ ราศีกรกฎพิจิกมีน ละได้แล้วพลังงานหลักออกมาเป็น Seven of Swords Deception หรือว่า ในความรู้สึกของคุณในเวลานี้คุณยังไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ หรืออาจจะเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเลยทำให้หนทางข้างหน้ามองดูว่าคุณจะมีความรู้สึกว่า move on น่าจะดีกว่า ส่วนใครคนนั้นผู้อ่านมองดูว่าเขาจะแอบแอบลับลับล่อๆแอบแอบดูคุณอยู่แอบสืบคุณอยู่หรือว่าเขาอาจจะมีคนแอบคบแอบคุยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ หรือว่าเขาอาจจะแอบแอบนะคะ คอยดูคุณหรือว่าคอยตามคอยถามข่าวคุณแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้ค่ะ Energy ตัวเขาค่ะ Energy ตัวเขาในช่วงเวลานี้เป็น Knight of Pentacles โอเคค่ะ Hierophant ขออีกหนึ่งใบค่ะสำหรับ Energy ตัวเขานะ The Lover การ์ดสวยทีเดียวค่ะ ขอดู Energy ตัวคุณ Eight of Wands ขออีกหนึ่งใบ Queen of Swords Outcome นะคะ Judgment คือการเริ่มต้นใหม่นะ Eight of Wands New Communicate New Love Life New Relationship และ Emperor Life to be strong บอกได้คำเดียวว่าเข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็งหนักมากทีเดียวนะชาวธาตุน้ำเอาละเอาอย่างนี้ธาตุน้ำผู้อ่านบอกเลยว่าคนคนนี้อาจจะเป็นอดีตสามีอดีตภรรยาคุณก็ได้นะเพิ่งหย่าร้างเพิ่งห่างกันไปนานแล้วแต่มันยังมีความรักความผูกพันความคิดถึงประเด็นระหว่างคุณกับเขาแน่นอนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์หรือเปล่าหรืออาจจะสลับกันหรือนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะทนไม่ไหวจะเคลียร์ไปดีกว่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะเรื่องเหลือทนของชีวิตคู่มีอยู่หลายเรื่องนะรายละเอียดหลักๆก็คงจะว่าด้วยเรื่องของการที่ใจไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันซะแล้วมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ใดๆเลยทุกอย่างตรงนั้นจบแล้วนะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองดูทั้งคุณและเขาเลยนะคะยังมีความรู้สึกว่ากลับมาแล้วมันน่าที่จะไม่เหมือนเดิมไหมเพราะ energy deception เกิดขึ้นตรงนี้นะทีนี้ ตัวเขาในเวลานี้นะคะเรียกได้ว่าเขาเป็น King of Pentacles สิ่งที่ King of Pentacles ทำก็คือโฟกัสที่ตัวของเขางานของเขาชีวิตของเขาสร้างความมั่นคงให้กับตัวของเขาแต่เขายังคงคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณและยังคงมีความรักอยู่ตรงนี้เสมอแต่เพียงแต่ว่าผู้อ่านมองดูบางเคสถ้าเข้ามาฟังคลิปเพื่อเช็คก็บอกเลยว่าบางทีนะคะเขาอาจจะมีคนคุยหรือว่าอาจจะมีคนคุยถึงขั้นที่เรียกได้ว่าอาจจะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานหรือเปล่าถ้าไม่ได้มีดังนั้นนะคะมีความเป็นไปได้สูงว่าเขาคิดถึงคุณคุณอาจจะเป็นคนที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเคยแต่งงานกันอะไรประมาณนี้บอกแล้วว่าเขาคิดถึงคุณหนักมากแล้วก็ ความหวังในใจลึกๆอยากที่จะกลับมาเป็นคู่รักหรืออยากที่จะกลับมาเป็นครอบครัวถ้าไม่เคยแต่งงานนะไม่ได้เป็นลักษณะสามีภรรยาก็คือเขาหวังในใจลึกๆว่านะคะ น่าที่จะมีโอกาสกลับมารักกันน่าที่จะมีโอกาสกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์และมีความเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานับจากนี้เขาอาจจะส่งข้อความหาคุณถี่ถี่ถี่หนักมากเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้หรือในเวลานี้คุณอาจจะคุยกันอยู่ละคุยในลักษณะเอื้ออาทรค่อย ถ้อยทีถ้อยอาศัยเพราะว่าความรักมันยังคงมีอยู่นั่นเองทีนี้อีกบางท่านบางเคส เคสนี้หนักหน่อยคือบางท่านอาจจะไปดีลกับคนที่เขาแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเมื่อคุณรู้แล้วคุณเลยตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นั่นเองนะเรียกได้ว่าเจ็บแต่จบแต่ตัวเขาอาจจะไม่จบนะอาจจะพยายามเคลียร์เรื่องของเขาแล้วกลับมาขอคืนดีอะไรประมาณนี้แต่มองดูว่าก็สายนะอาจจะสายเกินไปเท่าที่ผู้อ่านมองดู ทีนี้มาดูตัวคุณบ้างตัวคุณพร้อมลุยนะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วก็พร้อมที่จะตัดใจจากคนคนนี้นะคะเพราะคุณมีความรู้สึกว่ากลับมายังไงยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมนะว่าด้วยเรื่องความรู้สึก Emperor ก็ออกมาบอกว่าไม่เหมือนเดิมความรู้สึกมันนิ่งๆ ความรู้สึกของ Emperor คือโฟกัสที่ตัวคุณเองและตัวคุณเองบอกกับตัวคุณว่าคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆกับรักครั้งใหม่ที่ดีซึ่งก็มีเกณฑ์ว่าคุณมีโอกาสจะได้พบคู่ครองพบ soulmate ของคุณเพราะคุณ calling นะคะคุณเรียกหา soulmate คุณก็จะได้พบเจอเขาหรือเธอคนนั้นคนที่เป็นประเด็นด้วยนะคะของคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือชาวราศีสิงห์ก็เป็นไปได้นะคะส่วน New Love ที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและธาตุลมมิถุนตุลกุมทีนี้ energy ของต่างชาติต่างภาษาหนักมากด้วยกันทั้งคู่ทั้ง Emperor และ Hierophant บางท่านน่าที่จะอยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ใกล้กันเป็นรักระยะทางไกลนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันประสบความสำเร็จได้ถ้ารักน่ะมันไม่เต็มไปด้วยปัญหานะมันไม่ได้เต็มไปด้วยคำถามมันไม่ได้เต็มไปด้วยความรู้สึก จะสุขก็สุขไม่สุดอะแล้วมันก็มีแต่ทุกข์เข้ามามันจะไม่ได้เป็นลักษณะนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะมันจะต้องไม่เป็นแบบนั้นคุณจะไม่เลือกแบบนั้นนะคะ Moon ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดในความสัมพันธ์น่ะปิดจบออกมาบอกว่าแม้ว่าคุณจะคิดถึงกันมากแค่ไหนแต่ความกังวลในเรื่องอนาคตมีค่อนข้างที่จะสูงนะคะดังนั้นผู้อ่านมองดูโดยรวมดูทรงโดยรวมแล้วนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ก็ได้ส่วนตัวเขาเอง เขาก็อาจจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะถ้ามีหน้าที่รับผิดชอบครอบครัวเขาจะทำให้ดีที่สุดคุณจะมีความสุขความสบายใจในลักษณะที่เป็นกัลยาณมิตรแต่จริงๆอ่ะ The Lover ออกมาบอกว่าเขาอยากจะหยิบยื่นความรักให้คุณเหลือเกินเขาต้องการวันเวลาเดิมๆกลับมาเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะคะแต่ทีนี้ Deception ยืนยันอีกครั้งว่าคุณยังระแวงเขาเองก็กลัวกลัวว่ากลับมาความรู้สึกมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วมันจะจบเศร้า The Moon ออกมาบอกแบบนั้นคุณกลัวมันจะจบเศร้าดังนั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ บอกเลยว่ามีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับมาพูดคุย แล้วก็จะพยายามทำหน้าที่ดีที่สุด แต่การที่คุณจะรับเขาไว้ไหม ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ เพราะคุณยังเป็น The Moon อยู่คุณยังคงกังวล แล้วก็ ในเรื่องอดีตที่ผ่านมาในหลาย ๆ เรื่องมันทำให้คุณรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกที่จะรับคนคนนี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ ตัวเขาเองก็เช่นเดียวกันแหละ แม้ว่าจะพยายามเผยความรู้สึกมีความหวังนะคะ แต่เขาเองก็กลัวเหมือนกันว่าผลลัพธ์มันจะจบแบบเดิมอีกไหม ต่างฝ่ายต่างกลัวดังนั้นใช้เวลาอีกสักหน่อย คุณทั้งคู่ก็ไม่ได้ห่างกันไปไหนนะ ยังคุยกันอยู่เท่าที่ผ่านมองดู ประคับประคองจนกว่าจะถึงวันที่ทำใจได้ก็ได้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel นะ แน่นอนแหละหัวใจเขาเต็มอยู่นะ หัวใจคุณน่ะก็มีความรู้สึกกับเขาแหละ แต่คุณทั้งคู่ยังกลัวกันอยู่ต้องบอกว่าแบบนั้นนะ อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปใช้เวลาหนักและนานนะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรคะ เอาละไหนพ่ออ่านดูซิ Healing Family Issue นะ เป็นช่วงเวลาของการเยียวยาจิตใจต้องบอกว่าแบบนั้น ใช้เวลาอยู่กับปัจจุบัน ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวกับตัวคนเอง ทำใจให้สบายพักให้หายเหนื่อยนะคะ เพราะว่านะคะทันทีที่คุณพร้อมใจคุณสบาย คุณก็จะเรียกหาโซเมทของคุณ เนื้อคู่ของคุณหรือว่าคู่แท้ของคุณที่กำลังจะเข้ามาเช่นเดียวกัน ขอคำแนะนำจาก Ask an Angel ค่ะ Ask Your Angel แหมสมชื่อทีเดียวนะ ถ้ามีอะไรไม่สบายใจติดขัด อยากได้รับคำตอบ ใช้เวลาเงียบๆอยู่กับตัวคุณเองค่ะ ใครชอบสวดมนต์ไหว้พระทำ ใครชอบนั่งสมาธิทำ คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะได้รับหนทางใหม่ๆ ในเรื่องราวของความรัก และคำตอบและหนทางเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะ เอที่ออกมาบอกว่าหนทางเดิมๆมันอาจจะทำให้คุณเป็นกังวล แต่ถ้าคุณตัดสินใจมองหาสิ่งใหม่ๆ หรือว่ามองทางเลือกใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตบ้างนะ มันก็อาจจะได้รับหนทางที่เปลี่ยนไปจากเดิมและทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ Healing Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ ไหนผู้หันดูซิ Freedom Energy ของ Free Yourself นั่นแหละนะ ปลดปล่อยตัวคุณเองซะ ไม่ต้องรู้สึกผิดถ้าเราไม่สามารถกลับมาคืนดีกันได้ในเร็ววัน ถ้าคุณรู้สึกว่าความรู้สึกยังไม่เต็มยังไม่พร้อม ก็ไม่ต้องไปเป็นกังวล ไม่ต้องไปรู้สึกผิดนะ ทำใจให้สบายแล้วก็ เรื่องราวบางอย่างมันจบไปแล้ว ถ้าเรามัวไปวนเวียนคิดถึงตรงนั้น เราจะก้าวออกมาได้ยากลำบากมากนะคะ ต่อเมื่อ understanding ค่ะ อยู่อย่างเข้าใจ ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจว่าชีวิตของเราทุกคนน่ะ ในท้ายที่สุดมันก็ต้องมีวันนี้แหละ วันที่สุขที่สุดเราก็เก็บเอาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าวันที่ทุกข์ที่สุด เราจะได้มีวันที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ เอาเข้ามาเป็นพลังงานไหลเวียน ช่วยกันทำให้คุณรู้สึกดีและยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่คุณมีน้ำตา เรื่องราวของคู่รักมันไม่ได้มีแต่เรื่องราวที่เลวร้ายตั้งแต่ต้นจนจบ ระหว่างทางผู้อ่าน มั่นใจว่ามันมีเรื่องราวดีๆและทำให้คุณทั้งคู่ยิ้มได้ นึกถึงตรงนั้นเอามาเป็นกำลังใจได้ ขอบคุณเขาได้ แล้วก็นึกถึงข้อผิดพลาดที่ทำให้คุณทั้งคู่มีวันนี้ มีวันที่ต้องห่างกัน มีวันที่ไปต่อไม่ได้ เรียนรู้บทเรียนนั้นยอมรับยิ้มรับกับมัน ถ้าอยากพบเจอรักครั้งใหม่ก้าวต่อไปและอย่าพลาดอีก นะคะ ส่วนถ้าอยากที่จะปรับความเข้าใจและกลับมาเป็นคู่รักอย่างเดิม ก็ขอให้เคลียร์ energy ให้เหมือนกับเริ่มต้นรักกันใหม่ได้ไหม ไม่ขุดคุยนะทำได้ไหม ถ้าทำได้ผู้อ่านมองดูว่าไปต่อได้และสมหวัง แต่ถ้าทำไม่ได้คุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่ กับคู่ของคุณคนใหม่ที่คุณเป็นฝ่ายเรียกหาเขาเข้ามานั่นเอง เป็นกำลังใจให้ธาตุน้ำพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ